สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการเพาะเมล็ดทุเรียนอีกแบบหนึ่งนะคะ เพียงแค่ข้ามคืนก็จะมีหน่อมาให้เราเห็น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำเม็ดทุเรียนนะคะ ที่มีความแก่พอสมควรนะคะ อ้วนๆตึงๆแบบนี้นะคะ ถ้าเม็ดแป๊บๆรีบๆ ถ้าเราอยากเพาะเสี่ยงดูก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราคัดเม็ดตึงๆนะคะ อ้วนๆแบบนี้มา เพื่อที่การงอกของเราจะดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรก็สามารถเพาะด้วยวิธีนี้ได้นะคะ วิธีของเราก็คือขูดตรงเนื้อเยื่อขาวๆนี้ออกให้หมดนะคะ ขูดให้เห็นข้างในสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วงอกเร็วงอกช้านี้อยู่ที่วิธีการขูดด้วยนะคะ ถกหนังด้านข้างออก นี่นะคะ ก็จะได้เห็นแบบหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราขูดเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วใส่ด้วยน้ำเปล่านะคะ แช่ไว้ ล้าง เป็นการล้างไปในตัว ทำอย่างนี้ทุกเม็ดนะคะ ปอกลอกทุกเม็ด แล้วก็จุ่มไปในน้ำเปล่า หลังจากที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ล้างน้ำให้สะอาด วิธีการของเราก็คือนำน้ำเปล่านะคะ มา1แก้ว นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปนะคะ1ฝาต่อน้ำ1แก้วใหญ่ นี่ ใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือคนนะคะ แล้วก็นำเม็ดไปแช่ แช่ไว้ประมาณ5นาทีนะคะ เป็นการเร่งราก แล้วก็เป็นการที่ทำความสะอาดไปในตัวด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แช่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ประมาณ5นาที ค่ะหลังจากที่เราแช่ไว้5นาทีนะคะ เราก็ มาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ ก็คือ กระมังไม่มี รูรั่วนะคะ ใส่น้ำไป นิดนึง หลังจากนั้นเราก็วักเม็ดขึ้นมานะคะ เอามาวางไว้ในกระมัง วางไว้ในน้ำคลุกคลิกอย่างนี้นะคะ1คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาปลูกกันนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้1คืนนะคะ เราก็จะเห็นหน่อแบบนี้นะคะ หน่อยาวมากยาวน้อยนี่อยู่ที่ เม็ดของเขาด้วยนะคะ ถ้าเม็ดของเขาสมบูรณ์อ้วนกลมแบบนี้ ก็จะงอกเร็วนะคะ แล้วก็งอกยาวกว่า อย่างบางเม็ดก็ยังไม่งอกนะคะ การแช่คืนเดียวก็ ยังไม่เห็นความแตกต่างมาก บางเม็ดก็งอกดีนะคะ หัวใจของการแช่น้ำก็คือ ซาวเม็ดให้ล้างเม็ดให้สะอาดนะคะอย่าให้เป็นเมือก แล้วก็น้ำที่ใช้คือน้ำใสแบบนี้นะคะ เม็ดที่แก่จัดแล้วก็กลมนี่ก็สามารถที่จะงอกยาวได้ วันนี้เราจะมาเพาะกันแบบว่า แช่ไว้1คืนก็คือแบบนี้นะคะ เพาะกับดินธรรมดา ดินธรรมดาที่ผสมใบก้ามปูนะคะ อุปกรณ์ก็คือถาดเพาะแล้วก็ดินผสมใบก้ามปูนะคะ ก่อนอื่นเราก็ ใช้นิ้วนะคะ ลงปลูกจิ้มลงไป ถาดเพาะของเรานี่ไม่มีรูนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าการเพาะ แบบดินธรรมดาสามารถขึ้นได้ไหม อันนี้เราจะทำให้ดูนะคะว่า ใน1อาทิตย์ เขาสามารถงอกได้และก็โตได้ อันนี้เราก็ ใช้มือจิ้มไปก่อนนะคะ เพื่อที่หน่อของเขา จะ ไม่หักนะคะ บางเม็ดก็สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ เม็ดงอกไม่งอกเราก็จิ้มไปเลยนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าที่เรา เพาะด้วยดินธรรมดานี่เพาะได้ไหม เวลากดลงไปนี่เรากดเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เอาแค่นิ้วนำทางนะคะ แล้วก็ จิ้มลงไปเลย บางทีเม็ดของเขาสมบูรณ์รากของเขาดีแต่ว่าเวลาเราทิ่มลงดินนะคะ คือแรงไปก็จะทำให้หน่อของเขาหัก เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเรารดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำเสร็จไม่ต้องใช้อะไรปิดฝานะคะ วางไว้ในร่มเฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างว่าแต่ละเม็ดมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างหลังจากที่เราจิ้มมาแล้ว7วันนะคะ